อย่าไปเถียงกับกรรมการ เก็บทรงให้อยู่ อย่าหลุด ไปสอบสัมภาษณ์อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่สำคัญและจำเป็นเลยนะ เราต้องเก็บทรงให้อยู่ เพราะว่าการสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นการตอบคำถามที่กรรมการเขาถาม บางทีเขาถามแล้วเราตอบไปอ่ะ เขาถามคำถามใหม่กลับมา บางทีการถามคำถามอะแม่งถามจี้ใจดำเราอะ จี้จนเราหงุดหงิด จี้เราจนตอบไม่ได้อะ สิ่งที่เราต้องทำคือการรวบรวมสติ การไม่เถียงกับกรรมการ ไม่รู้ก็บอกไปว่าไม่รู้ การตอบว่าไม่รู้เนี่ยไม่ได้แสดงถึงความเสียฟอร์มเนาะ บางทีการตอบว่าไม่รู้อะ มันอาจทำให้เราไม่โดนตัดคะแนนก็ได้เนาะ ดีกว่าเราตอบแบบแถๆ ไปอะนะ บางทีการแถไปอะ การพูดคำตอบอะไรออกไปอะ กรรมการเขาดูออกนะ ว่าเราตอบด้วยความจริงใจหรือไม่นะครับ ก็ย้ำเลยแล้วกัน